เมื่อตะวันเบิกฟ้าทิศตะวันออก เลิกหมายบอกดิถีชีวิตใหม่ มวลดอกไม้ผลิช่อละออใบ เพื่อผองไทยเป็นสุขทุกชีวัน ยามดอกไม้บานแบ่งรับแสงสี ทุกมวลช่อมาลีงามสีสัน แม้หญ้าแพรกยังชื่นเย็นตื้นตัน เป็นสุขกันทั่วเหล่าทุกเผ่าชน ด้วยพระบารมีเป็นที่พึ่ง พสกจึงรับประโยชน์เป็นโพธผล การดิถีพระพันปีศรีมงคล เฉลิมพระชนมพรรษาทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุวัฒน์ล้อมสุขา รองนายกสมาคมครัวเชฟจิตอาสา